ก็ยิ่งทำให้เจริญ สิ่งที่ดีเจริญขึ้น ยิ่งให้ยิ่งเจริญขึ้นไม่หมดไป ในภาษิตที่กล่าวไว้ ผู้ให้ย่อมไม่หมดไปนั่นเอง มีคนที่มีความเชื่อในพระพุทธเจ้า จึงมีจิตใจที่มองข้างหน้าแล้ว ไม่ห่วงใยอะไร เมื่อให้ไปแล้วก็ไม่หมดไป นี่เราเห็นว่าเวลาเราให้ไปเนี่ย ก่อนจะให้เนี่ย สิ่งที่จะให้มาก็คือวัตถุ วัตถุข้าวของทรัพย์สมบัติอะไรต่ออะไร เวลาจะนำไปต้องแบกต้องหามต้องลากต้องเข็นต้องใส่รถมา ในทำนองนั้นแหละ ต้องใช้ออกเรี่ยวแรง เพราะมันเป็นของหนัก เรายิ่งเราหวง เราห่วงมากเท่าไหร่ มันยิ่งหนักกับเราเท่านั้น บางคนนะ มีทรัพย์สมบัติมาก หวงมาก ไม่ยอมให้ ไม่ยอมบริจาค เพราะอะไร เพราะไม่เคยคิดสงสารคนอื่น ไม่เคยคิดที่จะเกื้อกูลคนอื่น เมื่อเห็นคนอื่นเขามีความทุกข์ ก็เลยไม่ให้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ถ้าเราเชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านกล่าวไว้อย่างไร เราเอามาปฏิบัติดูแล้วก็สังเกตดูว่ามันมีผลยังไงกับจิตใจของเรา ถ้าเราทำแล้วเรารู้ว่าเราทำดี เชื่อในการกระทำความดีแล้ว อย่างเช่นเราบริจาคทาน ถ้าเราเชื่อมั่น ถ้าเราเชื่อมั่นนี่ เราจะให้เท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็ไม่หวง ไม่ห่วงอะไร เมื่อให้ไปแล้วของที่หนักที่แบกหามมาลากเข็นมาอะไรก็ตาม ที่ยึดมั่นถือมั่น ถึงแม้ว่าจะเป็นของที่ไม่ใช่วัตถุ ถ้ายังมีความหวงห่วงอยู่ มันก็ยังหนักใจอยู่นั่นแหละ นี้ถ้าเราให้และสละไอ้สิ่งเหล่านั้นออกมาแบบไม่เยื่อใย เดี๋ยวให้แบบไม่เสียดาย ให้โดยเชื่อมั่นว่าทำดีได้ดี ข้างหน้าของเราก็จะเจริญขึ้น เราเชื่อมั่นอย่างนี้ ก็ได้ชื่อว่าเชื่อมั่นในธรรมที่พระเจ้าได้สอนไว้ ให้เรามีการบริจาคทานนั่นเอง และพระพุทธเจ้าบริจาคทานมาหลายภพหลายชาติ ตั้งแต่ในอดีตนะ กว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า บริจาคทานทุกอย่าง ทานธรรมดา ทานอุปบารมี ทานปรมัตถบารมี ท่านบริจาคทานมาสั่งสมบารมี จนกระทั่งว่าไม่มีความเยื่อใยอะไร แม้แต่ลูกของตัวเอง ก็ยังบริจาคเป็นทานได้ อันนี้ก็เรียกไม่เสียดายเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนอบรมตัวเอง ถ้าเราเชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่สงสัย เท่าไหร่มันก็ไม่กลัว อันนี้ก็จะให้ใครจะเกื้อกูลใครมันก็ไม่เสียดาย และก็ไม่คิดที่จะไปทวงคืนอะไร เพราะเชื่อมั่นว่าให้แล้ว มันไม่ได้ไปมันไม่ได้หายไปไหนถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย จิตใจของเราแต่ก่อนที่เรายังไม่ให้มันมีความกังวล มีความยึดมั่นถือมั่นมีความหวง เมื่อเราให้ไปแล้วอะไรมัน สิ่งที่เป็นสิทธิที่เรา ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราเป็นของเราเนี่ย มันมีอยู่ในจิตของเรา ถ้าเรา มีความเข้าใจแล้วว่าเมื่อให้แล้วไม่หมดไปเนี่ย ท่านถึงกล่าวไว้ในภาษิตอนุโมทนากถาที่แปล ใจความว่า มันเหมือนกับว่าน้ำที่ตกอยู่ในที่สูง ย่อม ไหลลงสู่ที่ต่ำไปสู่ ห่วงหนองคลองบึง ทะเลมหาสมุทรฉันใด ทานที่เราให้แล้วที่ท่านให้แล้วท่านทั้งหลายให้แล้ว ย่อม สำเร็จแก่ประโยชน์แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นญาติของเราไม่ได้ตายไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็มันจะเหมือนกับน้ำไหลลงจากที่สูงให้ประโยชน์แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าเราเชื่ออย่างนี้แล้ว มันจะไม่มีความรู้สึกว่าหวงห่วงหรือเสียดายเลย เรียกว่าแม้แต่กลัวตายก็ไม่กลัวเลยเพราะมันเข้าใจแล้ว เข้าใจอันนี้มั่นคง เวลาเราให้มันก็ไม่หวั่นไหวถ้าเป็นอจลศรัทธาความเชื่อที่ไม่หวั่นไหว ให้แล้วไม่มีความเสียดายเลย เพราะเชื่อว่าทำดีได้ดี ทำบุญก็ได้บุญ ถ้าเชื่อว่าทำบาปก็ได้บาป ทำบุญก็ได้บุญเนี่ยถ้าเราเชื่อในธรรมะที่พระพุทธเจ้า สอนไว้เราจะเป็นคนที่มั่นคงในการทำกิจกรรมทุกอย่าง ไม่กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อยไม่กลัวลำบากไม่กลัวทุกข์ยากอะไร เพราะเราเชื่อว่า เชื่อธรรมที่พระเจ้าท่าน ตรัสสอนไว้ นี่ก็ขอฝากท่านทั้งหลายเวลาทำแล้วสังเกตดูจิตใจของเรา เราก็จะรู้ เราก็จะเข้าใจตัวเองแล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงตัวเองให้มีกำลังสูงขึ้น มีความสามารถสูงขึ้น วันนี้เรา เมื่อคืนมาเดินดูนะเมื่อเช้าก็มาเดินดู อาจารย์เฉลิมท่านมีศรัทธาสร้างพระพุทธรูปไว้บนยอดเขาสร้างไว้บนหลังคาด้วย โอ้โหทำไมไม่สร้างบนยอดเขานะ สร้างบนหลังคา ต้องทำแต่ที่ขึ้นไปรองรับอีกโอ้ต้องใช้ ถ้าสร้างบนยอดเขาก็จะดีหน่อย นี่ทำไมท่านถึงกล้าทำเพราะท่านเชื่อว่าทำแล้ว ได้ทำดีได้ดีนั่นแหละทำบุญก็ได้บุญ ทำพระพุทธรูปก็ได้รับผลดีทำให้จิตใจของท่านใหญ่โตเข้มแข็งมีพลังมีอำนาจสูงแล้วก็มีประโยชน์มาก มีประโยชน์กับสังคมมากชาวพุทธของเราเมื่อได้ เห็นได้พบแล้วก็จะได้ยกมือ กราบไหว้บูชา ก็เป็นการสร้างวัตถุมงคลให้เกิดขึ้นในท้องถิ่นของเรา ก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับผู้ที่ได้พบเห็นได้ศรัทธากราบไหว้ ทำให้ไม่ตกต่ำในที่สุดนะ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งเหล่านี้เอาไว้แก่ท่านทั้งหลาย พยายามปรับปรุงจิตใจของตนเองอยู่เสมอ อะไรที่มันขวาง นั่นก็คือขยะของไม่ดี ขวางไม่ให้เราทำความดีเนี่ย ถ้าเราตัดสินใจทำลายมันซะ เราก็จะทำดีอย่างปลอดภัยเนี่ย แล้วก็ได้ดีมากๆเลย วันนี้ก็ขออนุโมทนานะ อนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมกันทำบุญทำทานกันเนี่ย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราต้องเพียรพยายามทำบ่อยๆนะ เพราะว่าทุกวันนี้ญาติโยมเข้าใจไหมเนี่ย ชีวิตของเราอยู่ด้วยลมหายใจเนี่ย พอมันมีจิตใจอยู่ในอาศัยอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ย คือตัวของเราเนี่ย มันมีจิตใจของเรา จิตใจของเราอยู่ในขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ใช้ได้ แต่ถ้าว่าจิตใจของเราไม่ได้อยู่ในขันธ์แล้ว มันหลุดออกไปข้างนอกแล้ว พอมันรู้ว่าร่างกายนี้ผุพัง และจะต้องเน่าเปื่อยในที่สุด มันไม่อยู่แล้วจิตใจ นั้นโอกาสที่เราจะทำความดีได้ก็เพราะว่าใจของเรายังอยู่ในตัวของตัวเองเนี่ย เมื่ออยู่ในตัวของตัวเองเราก็ใช้รูปขันธ์นามขันธ์คือขันธ์ห้าเนี่ยทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น ในฐานะที่ได้มาอาศัยของเขาเนี่ยใช้ทำประโยชน์ทำบุญทำทานทำการกุศลทำความดี เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นการสั่งสมบุญ เมื่อสั่งสมบุญไว้ในใจแล้วเราจะเป็นผู้ที่ไม่ตกต่ำในอนาคตเนี่ย ธาตุสี่ขันธ์ห้าที่เราอาศัยอยู่ก็จะมีคุณค่าทำให้มีความเข้มแข็งมีความสมบูรณ์ เมื่อเราได้ทำบุญทำทานอยู่เสมอก็เนี่ย ท่านจึงสรุปคำทำนายที่การให้พรที่ว่าอายุวรรณะสุขะพละ นั่นแหละเป็นผลของความดีที่เราได้ทำเนี่ย มันทำให้เรามีอายุยืน วรรณะผ่องใสร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขนะ สุขก็คือบุญเนี่ย บุญก็คือสุขภาพนะ ทำให้เป็นคนสุขภาพดี แล้วเวลานั้นเขาจะมีการทำบุญกันอยู่บ่อยๆ เพื่ออะไร เพื่อต่ออายุนะ เพื่อต่อวันนี้โยมก็ได้ทำบุญต่ออายุนะต่ออายุใครต่ออายุพระเจ้าองค์ทรงเนี่ย ที่ท่านรอนแรมมา แล้วก็ได้มาอาศัย แล้วก็พวกเราก็ได้มีการมาร่วมกัน บริจาคทานเพื่อสงเคราะห์พระเจ้าองค์ทรงที่เดินทางมา ก็ นี่ก็จะชื่อว่าเป็นผู้ต่ออายุนะเราจะเป็นผู้ที่มีอายุยืน วรรณะผ่องใสไม่ซีดเซียว มีกำลังแข็งแรงมีความสุข สุขก็คือบุญนั่นแหละ นั้นเมื่อเป็นที่นี้ก็หมั่นทำบุญนะ บุญจะให้ประโยชน์กับสุขภาพของเราให้ประโยชน์ในปัจจุบันนี่สุขภาพของเราดี บุญของเรานี่บุญที่มันเกิดขึ้นแล้วจะให้สุขภาพจะให้ประโยชน์ในอนาคตนั่นแหละ เมื่อเรา หมดเวลาในชีวิตแล้วจะต้องล้มหายใจจากที่หมดลมหายใจแล้วบุญมันอยู่ในใจ มันสั่งสมอยู่ในใจสิ่งที่เอาไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายก็เอาไปไม่ได้เวลามันหมด เขาเรียกว่า หมดลมหายใจแล้วมันก็แบกอะไรไปไม่ได้ แต่บุญอยู่ในใจมันก็ไปกับใจนะมันให้ประโยชน์ในปัจจุบัน ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพให้ประโยชน์ในอนาคตแม้จะตายไปบุญอยู่ในใจมันก็พาเอาบุญไปเกิดในที่ดีๆไปเกิดในที่ไม่มีอาภัพ เพราะพระพุทธศาสนาก็มีความสติปัญญาเฉลียวฉลาด รับรู้ธรรมได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมได้อย่างเช่นพวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่อาภัพนะ พบพุทธศาสนาก็มีประโยชน์ได้ทำความดีได้ปฏิบัติธรรม นำความสุขให้แก่คุณอยู่เสมอ นี่ก็ ไม่เป็นผู้ว่าถ้าหากเราทำใช้ขันธ์ห้าไปทำสิ่งที่ไม่ดีผลไม่ดีตามมา หมดลมหายใจแล้วไปไหน ไปสู่อบายภูมิไปเป็น สัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก คือเราจะกลายเป็นผู้ที่หมดสิทธิทุกอย่าง ก็ได้เป็นผู้ที่อาภัพ แม้แต่พบพระพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ข้างหน้าเนี่ยพบก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะอะไรเพราะเป็นผู้เป็นอาภัพของบุคคลเกิดในที่ไม่ดี งั้นโชคอะไรแล้วเรามาเกิดในยุคนี้ได้พบพระพุทธศาสนาแล้วได้ปฏิบัติธรรมทำบุญทำทานก็นับว่าเราเป็นผู้ที่ มีโชคมากเลย และเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันไป ให้มันสูงยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะถึงจุดสุดท้ายคือมรรคผลนิพพานในที่สุด นั้นก็ขอฝากสิ่งเหล่านี้เอาไว้กับท่านทั้งหลายต่อไปนี้ก็ตั้งใจรับพรอนุโมทนาต่อไป วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Sabbabuddhānubhāvena
sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca Yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.